สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับเนจากเต็นท์รถเพ้ง101นะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้า Honda City ตัวรองท็อปหรือ Honda City 1.5 SV นะครับผมจากราคาเปิดตัวอยู่ที่ 736,000 เต็นท์เราขายแค่ 498,000 บาทเท่านั้นนะครับหายไปเกือบ 300,000 มันจะมีออปชั่นหรือมีความน่าสนใจยังไงบ้างโอเคเดี๋ยวผมพาไปดูครับ มาเริ่มที่ดีไซน์ด้านหน้ากันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Minor Change นะครับ ปี Minor Change อยู่ที่ประมาณปี 2017 นะครับ แต่ว่าตัวรถนะครับปี 2019 สิ่งที่แตกต่างไปจากเดิมนะครับ ก็คือไฟหน้าครับ ไฟหน้าจากรุ่นเดิมนะครับ ที่มันจะเน้นความโฉบเฉี่ยวนะครับ ตัวนี้จะดูลงตัวมากขึ้นนะครับ เข้ากับกระจังหน้าที่เป็นโครเมียมขนาดใหญ่ แล้วก็เป็นรังผึ้งสไตล์ Honda นะครับ ตัวนี้นะครับมันจะเปลี่ยนจากไฟหน้าที่เป็นหลอดมาเป็นไฟหน้าแบบ LED นะครับ ก็คือเป็น LED ทั้งโคมนะครับ แล้วก็ทั้งไฟตัดหมอกด้วย ที่สำคัญเลยรุ่นนี้นะครับ มีไฟ Daytime Running Light นะครับ ลากยาวนะครับ จนมาถึงตรงนี้เลยนะครับทำให้ตัวรถนะครับมีความโดดเด่นทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนะครับจากไฟหน้า LED แล้วก็ไฟ Daylight นะครับ ส่วนตัวไฟเลี้ยวนะครับยังเป็นหลอดอยู่เหมือนเดิมนะครับ อยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือฟีเจอร์ของไฟหน้าให้มาครบเลยทั้งไฟหน้า LED Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอก ที่สำคัญคันนี้นะครับจะได้ชุดแต่ง Modulo นะครับของ Honda ด้วย ก็จะเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปอีก ใครที่ซื้อคันนี้ไปก็ไม่ต้องแต่งเพิ่มนะครับ เพราะมันมีให้ในตัวอยู่แล้วนะครับ มาที่ดีไซน์ด้านข้างของตัวรถนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมากับล้อแม็กขนาด 16 นิ้วเลยนะครับผมดีไซน์ตามฉบับรุ่นท็อปของ Honda นะครับซึ่งล้อหน้าจะเป็นดิสเบรกนะครับส่วนล้อหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับ รุ่นนี้จะมากับกุญแจตัวท็อปเลย ซึ่งเราสามารถเอามาไว้กระเป๋ากางเกงครับแล้วก็กดล็อกได้จากตรงนี้เลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปในรถได้เลย รวมทั้งกดสตาร์ทได้ด้วยนะครับผม ดีไซน์การออกแบบด้านข้างครับคันนี้นะครับจะได้ชุดแต่ง Modulo นะครับของ Honda มาด้วย เพื่อนๆจะเห็นว่ามีทั้งข้างหน้านะครับสเกิร์ตด้านข้างแล้วก็ด้านท้ายเลยครับจะทำให้ตัวรถนะครับดู เตี้ยมากขึ้นเหมาะกับการเป็นรถสปอร์ตในการขับขี่นะครับผมตัวนี้จะติดกันสาดมาให้เลยนะครับแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาให้เลย ที่สำคัญนะครับรุ่นนี้ยังมีสปอยเลอร์มาให้ด้วยครับก็คือติดชุดแต่งจากโรงงานมาให้เรียบร้อยไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มเสาอากาศแบบ shark fin นะครับก็คือดูไม่เกะกะแล้วก็เพิ่มความสวยงามให้ด้วยนะครับคันนี้ติดฟิล์มมาพร้อมซึ่งถ้าดูจากด้านข้างจะเห็นว่ามันโปร่งแล้วก็ห้องโดยสารเนี่ยครับค่อนข้างใหญ่มันอาจจะไม่ดูโฉบเฉี่ยวเหมือนมาด้านะครับเพราะมาด้านั้นเขาออกแบบวัยรุ่นนะครับออกแบบคนขับแต่เนี้ยเขาจะออกแบบเผื่อคนนั่งด้วยเพราะฉะนั้นถ้ามุมมองดูจากด้านข้างก็จะมีขนาดที่ใหญ่ห้องโดยสารข้างในเขาก็ใหญ่เช่นเดียวกันโอเคครับก็มาอยู่ที่ตำแหน่งคนขับก็จะเห็นว่ามีปุ่มต่างๆจัดเต็มตกแต่งให้สมกับเป็นรุ่นเกือบท็อปโดยพวงมาลัยก็จะให้มาครบนะครับทั้งตัวปรับ control เครื่องเสียงนะครับนี่ครับเปลี่ยนซอสได้จากตรงนี้เลยนะครับ ในการรับฟังด้านขวาก็จะเป็น Cruise Control สามารถควบคุมความเร็วได้อัตโนมัติสำหรับคนที่เดินทางไกลก็ตั้งเซตช่วยผ่อนคลายนะครับลดอาการปวดเมื่อยเท้านะถ้าเราเร่งคันเร่งนานมาดูในส่วนควบคุมแดชบอร์ดตรงกลางนะครับผมตัวนี้ครับก็จะเป็นหน้าจอมัลติมีเดีย 6.8 นิ้วนะครับถึงแม้มันจะเก่าแล้วแต่ผมคิดว่ามันก็เป็นการตกแต่งที่ดูดีนะครับที่เป็นหน้าจอผมยังคิดว่ามันดีกว่าไอ้ที่เป็นปุ่มกดอยู่อย่างน้อยมันก็ให้ความสวยงามให้ความไฮเทคในระดับหนึ่งนะครับการใช้งานก็ตัวนี้รองรับการสัมผัส สามารถตั้งค่าต่างๆได้เลยนะครับปุ่มเปิดปิดจะอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ปุ่มกับหน้าเมนูแล้วก็ ตัวนี้เพิ่มเสียงลดเสียงในกรณีเราอยากให้คนข้างๆลดให้นะครับก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยแล้วก็รองรับการเชื่อมต่อ HDMI กับ USB ด้วยนะครับ ที่สำคัญเลยประโยชน์ของตัวนี้ก็คือมันมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับผมก็ถือว่าถ้าเทียบกับราคากับฟีเจอร์ที่ให้มาในตัวนี้ผมก็ว่าไม่ได้น่าเกลียดในส่วนถัดไปนะครับเป็นเรื่องของการควบคุมแอร์นะครับตัวนี้ผมชอบมากผมว่ามันดูหรูหราถึงแม้ว่าความจริงแล้วมันจะใช้งานยากนิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นปุ่มสัมผัสนะครับเราต้องกดแบบให้มันมีเสียงตืดๆเท่านั้นนะซึ่งบางทีเราขับรถอยู่เราก็อาจจะแบบคลำหาตำแหน่งของมันไม่เจอนะครับเราก็อาจจะต้องมองลงมาดูหน่อยนะครับแต่ว่ามันก็แลกกับความหรูหราครับเป็นเหมือนจอทัชสกรีนนะครับเหมือนรถราคาแพงๆอะไรประมาณนี้ครับผมตัวนี้เป็น Air Auto สามารถปรับได้หลากหลายจริงๆมันใช้งานง่ายแค่ว่าเราต้องใช้ตาสังเกตเราต้องลดสายตามาแค่นั้นเองหรือว่าใครไม่อยากควบคุมอะไรเยอะนะครับเราก็กด auto เลยให้มันทำงานเองนะตั้งแต่ตอนสตาร์ทรถแต่ผมไม่ตั้ง auto นะมันหนาวถ้าเราปรับนะครับ auto มันก็จะออกทันทีเลย ตัวนี้ก็จะเป็นไล่ฝ้ากระจกหน้าไล่ฝ้ากระจกหลังมาครบอันนี้เป็นอากาศหมุนเวียนภายในนะครับสำหรับช่วงที่ฝุ่น PM 2.5 เยอะๆเราก็เปิดตัวนี้ได้นะอันนี้รับอากาศภายนอกเผื่อไปเที่ยวภูเขาอยากได้กลิ่นธรรมชาตินี่ครับก็กดไปที่ตัวนี้ AC off ก็คือแอร์ไม่เย็นนะครับ AC on ก็คือแอร์เย็น <laughs> ก็คือแค่นี้ครับมีแค่นี้อันนี้ก็ปุ่มเปิดปิด นี่ก็ปรับเข้าหน้าหรือปรับลงเท้านะครับสามารถปรับได้แล้วก็ถัดมาที่ตรงนี้นะเป็นปุ่มกดสตาร์ทเครื่องยนต์นั่นเองนะครับเวลาสตาร์ทมันจะเป็นสีแดงนะครับผมซึ่งรุ่นนี้นะครับรองรับกุญแจรีโมทเต็มรูปแบบนะครับสามารถเอาไว้กางเกงแล้วก็กดปุ่มได้เลยโดยที่เราไม่ต้องเสียบกุญแจอะไรปุ่มฉุกเฉินจะอยู่ตรงนี้ นะครับ มาดูที่เรือนไมล์กันบ้างนะครับเริ่มจากฝั่งซ้ายเลยตัวนี้จะเป็นเข็มวัดรอบนะครับแล้วก็มีตำแหน่งเกียร์บอกอยู่ใครที่ไม่อยากลดสายตาลงนะครับก็ดูที่ตรงนี้ได้นะครับเราสามารถเปลี่ยนเกียร์นะครับให้มันบอกตำแหน่งเกียร์ตรงนี้ได้นะครับตรงกลางนะครับจะเป็นที่บอกหน่วยวัดความเร็วนะครับถึง220 กิโลเมตรนะครับแล้วก็จะมีลูกเล่นเป็นไฟถ้าเพื่อนๆสังเกตเห็นนะครับถ้าจอดปกติมันจะเป็นสีน้ำเงินนะแต่เวลาเราใช้กำลังเร่งเยอะครับมันก็จะเปลี่ยนสีนะครับเป็นสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยหรือเข้าโหมดสปอร์ตก็จะเป็นสีแดงนะครับก็ถือเป็นลูกเล่นที่ทำให้เรารู้ว่าเราอ่ะขับรถประหยัดอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าขับรถประหยัดจะเป็นสีน้ำเงินนะครับเช่นตอนนี้ผมจอดอยู่เฉยๆก็จะเป็นสีน้ำเงินแล้วก็จะมีตำแหน่งไฟต่างๆครับอยู่ด้านล่าง ไม่ว่าจะเป็นไฟ Cruise Control ไฟแสดงสถานะเปิดประตูอะไรอย่างเงี้ยครับ เปิดไฟจะอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับข้างล่างหมดเลย แล้วก็ด้านขวาสุดนะครับ จะเป็นหน้าจอ Information แสดงค่ารถต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเวลาเกจวัดน้ำมันนะครับที่เป็นแบบดิจิตอลวัดอุณหภูมิอย่างเงี้ยครับ แล้วก็วัดหลักกิโลเราสามารถตั้งเป็นทิปได้นะครับ แล้วก็ไอ้ด้านบนถ้าเพื่อนเห็นตรงนี้มันจะเป็นเกจวัดว่าเราวิ่งเท่านี้ครับรถกินน้ำมันอยู่กี่กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งเราสามารถที่จะปรับเท้าของเราได้นะครับว่าให้เราขับอยู่ในระดับไหนแบบเรียลไทม์นะครับ หรือเนี่ยมันสามารถกดปุ่มตรงนี้ครับเพื่อนๆเพื่อดูค่าต่างๆได้นะครับ เช่นอันนี้นะครับบอกว่าเราสามารถวิ่งได้อีกกี่กิโลนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยกินน้ำมันนะครับที่เราขับนะ เราสามารถเซตได้เลยว่าเราจะเริ่มนับจากไหนนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับอย่างที่ผมบอกวิ่งไปที่ 17,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ยังถือว่าใหม่กริบเลยนะ ถ้าเทียบกับการใช้งานนะครับ ก็ถือว่าใช้งานทั่วไปไม่ได้ใช้งานหนักมากนะครับโอเคเรามาดูตำแหน่งตรงนี้กันบ้างครับ รุ่นนี้นะครับมีที่พับกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็มีอันนี้นะครับเอาไว้ปรับตำแหน่งกระจกซ้ายขวานะครับเลื่อนแล้วก็ปรับตรงนี้ได้เลย เพื่อนอาจจะเห็นว่าตรงนี้ปุ่มโดดเด่นมาก ครั้งแรกอาจจะคิดว่ามันเป็นปุ่มสตาร์ทแต่มันคือปุ่ม Econ นะครับหรือหลายคนอาจจะแซวว่ามันเป็นปุ่มใบชานะครับเพราะว่ามันเหมือนเหลือเกิน จริงๆมันไม่ใช่นะครับมันคือปุ่ม Econ ซึ่ง Honda นะครับเนี่ยผมกดใช้ให้ดูนะมันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์เนี่ยเห็นไหมครับอยู่ตรงนี้ มันจะเป็นปุ่มสำหรับ ประหยัดน้ำมันครับ มันจะลดการทำงานของเครื่องยนต์ให้เหมาะสม แล้วก็ลดการทำงานของเครื่องปรับอากาศนะครับ ให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ก็คือเน้นการประหยัดน้ำมันนั่นเอง แต่เราอาจจะเสียเรื่องอัตราเร่งไปนะครับ หรือว่าอุณหภูมิอาจจะไม่เย็นฉ่ำอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่คนชอบนะครับผม ซึ่งปกติแล้วผมจะปิดไว้ รุ่นนี้นะครับมากับลำโพง 8 ตัวเลยนะครับ จะมี tweeter ตรงนี้นะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะ เป็น tweeter ทั้งหมด 4 ตัว แล้วก็มีลำโพงที่อยู่ตำแหน่งด้านล่างนะครับ ปุ่มปลดล็อกเครื่องอะไรจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีกระจกไฟฟ้าออโต้เฉพาะบานคนขับนะครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับในส่วนของตำแหน่งเกียร์ ตัวนี้จะมีที่วางแก้วให้ 2 ที่นะครับผมแล้วก็อันนี้จะเป็นเกียร์นะครับ เป็นแบบรางตรงนะครับ ไม่ใช่ขั้นบันได แล้วก็จะมีเกียร์ S นะครับ เป็นโหมดสปอร์ตนะครับไว้ให้เล่นรอบสำหรับคนที่ชอบแบบขับมันๆ แล้วก็มี paddle shift ที่พวงมาลัยมาให้ด้วย เมื่อกี้ผมลืมบอกนะครับ สามารถเล่นรอบเครื่องได้เลยนะครับ เพิ่มความสนุกสนานในการขับขี่ก็จะมีที่เก็บของจิปาถะนะครับ จริงๆตรงนี้วางมือถือได้นะครับเผื่อใครอยากวางมือถือนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเครื่องใหญ่ ๆ ก็ระวังนะครับ ว่ามันจะอาจจะกระแทกหน้าจอหรือเปล่า ซึ่งจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำให้วางมือถือตรงนี้นะครับห้องเก็บสัมภาระตรงกลางบางทีก็ประมาณนี้ครับโล่งมีโฟมอยู่ข้างในนะครับกันเสียงกระแทกได้พอสมควร รุ่นนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ ซึ่งเป็นเบาะหนังที่เกรด Honda ครับ มันก็ออกเป็น feel นุ่มๆนะครับ ในส่วนของการตกแต่งประตูนะครับบุหนังตรงนี้นะให้สัมผัสถึงความหรูหราครับ แต่ผมจริงๆผมอยากให้มันบุตรงนี้มากกว่า เพราะเราชอบเอาศอกมาใส่ตรงนี้มากกว่านะครับ ฟีเจอร์ก็ประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับก็จะช่องเก็บของนะครับ เอกสารอะไรพวกนี้ก็ถือว่าเก็บได้ตามรถทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะครับมีกล้องหน้ารถให้ด้วยนะครับ ถ้าใครซื้อคันนี้ไปก็แถมให้ไปเลย พร้อมใช้งานนะครับ แล้วก็กระจกจะเป็นแบบตัดแสงอัตโนมือนะครับ <laughs> ก็คือปรับด้วยมือนั่นแหละครับ ยังไม่ใช่ระบบอัตโนมัติ แต่ว่ารุ่นนี้นะครับจะมีกระจกแต่งหน้าให้นะครับ ทั้ง 2 บานเลยก็คือทั้งตำแหน่งคนนั่งและตำแหน่งคนขับนะครับ เราก็เปิดไฟตรงนี้เอาเพราะมันไม่ได้มีไฟให้ ไฟอ่านแผนที่มี 2 ตำแหน่งนะครับผม สำหรับพื้นที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ก็เป็นจุดเด่นของ Honda City เลยนะครับ ก็คือข้างหลังเขาจะกว้างมากนะครับ ถึงแม้เป็นรถขนาดแบบ City Car นะครับ ยังไม่ถึง C segment หรือที่เราเรียกว่า B segment นะครับ แต่ ผมว่าข้างหลังยังกว้างกว่ารถ C segment ทั่วไปบางแบรนด์อีกนะครับ บอกก่อนเลยว่าผมสูง 185 เซนนะครับ ผมนั่งแบบหลังติดเลยนะ ยังเห็นเลยว่าเข่าอ่ะพื้นที่เข่าเยอะมาก แล้วก็พื้นที่หัวผมอ่ะยังมีให้เหลืออยู่นะครับ อยู่ที่ประมาณ 3 นิ้ว นะครับ ก็คือนั่งเดินทางได้สบายเลยสำหรับคนสูงๆอย่างผมนะ เพราะฉะนั้นใครที่แบบตัวเล็กกว่านี้นะครับ ผมก็คือนั่งสบายเลย หรือเราจะเอนลงมาอย่างนี้ก็ได้ก็ยังมีพื้นที่เหลือ ซึ่งข้างหน้าเนี่ยเป็นพื้นที่ตำแหน่งขับของผมจริง ๆ เลยนะครับ ไม่ได้ปรับอะไรผมขับตำแหน่งนี้เลย ก็จะเห็นได้ว่า คนสูงขับกับคนสูงนั่งสบายนะครับ นอกนั้นก็เหลือเฟือ หรือถ้าเพื่อนถามว่านั่ง 5 คนได้ไหมนะครับ ผมนั่งตรงกลางให้ดูนะเนี่ย ก็ยังถือว่าสบายนะครับ เพราะหลังคามันเห็นในกล้องอ่ะมันอาจจะแคบเพราะว่ารัศมีของเนี่ยมันได้เท่านี้นะครับ แต่ข้างในอ่ะมันจะมีโป่งนะครับ ถือว่านั่งได้นะครับ แล้วฟองน้ำที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนุ่มด้วย นุ่มกว่าตัวตำแหน่งนั่งอีกนะครับผมแต่ว่ามันจะไม่มีหมอนรองมาให้นะ หมอนรองจะมีแค่ 2ตำแหน่งนะครับ แต่ตรงกลางจะไม่มี นั่งได้ครับสบาย 3 คนที่สำคัญนะครับ ช่องเก็บของตรงกลางก็จะมีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี power outlet นะครับ ที่ชาร์จ 2 โวลต์นะครับ 180 วัตต์ 2 ช่องเลยนะครับ เป็นแบบ ให้เราหา มาเสียบนะครับ เป็นลักษณะแบบช่องเสียบบุหรี่นะครับ แล้วก็หาหัวมาเสียบนะครับ ให้มันแปลงเป็น Type C หรือแปลงเป็นอะไรก็แล้วเราซื้อมาใช้งานได้เลยนะครับ ช่องเก็บของหลังเบาะจะมีตำแหน่งเดียวคือคนนั่งครับคนขับไม่มี ประมาณนี้ครับสำหรับที่นั่งเบาะหลัง การเข้าออกก็ ถือว่า ง่ายอยู่นะครับ แต่ระวังหัวชนนิดนึงสำหรับคนตัวสูงนะ สำหรับด้านท้ายของรุ่นนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ คันนี้จะมากับชุดแต่ง Modulo นะครับ ก็จะมีสเกิร์ตด้านท้ายนะครับของ Honda เลยนะครับ มีเซ็นเซอร์ 2 จุดนะครับ เซ็นเซอร์สำหรับเตือน แล้วก็จะมีกล้องหลังอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีสปอยเลอร์ให้นะครับ พร้อมไฟเบรกอยู่ที่ตรงกลางครับ โดยรวมแล้วผมว่ามันสวยมาก มันดูสปอร์ตมาก คิดไม่ออกให้ติดสปอยเลอร์นะครับ การแต่ง วิธีการเปิดฝาท้ายนะครับผมมันจะอยู่ด้านขวาของกล้องนะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องระวัง เพราะว่าถ้าเราไปกดโดนกล้องบ่อยๆอาจจะชำรุดได้นะครับผมสำหรับพื้นที่เก็บของด้านท้ายนะครับ ถ้าถามว่ากว้างไหมผมมองว่ามันกว้างกว่าคันอื่นนะครับใน segment เดียวกันโฉมที่ผลิตปีใกล้ๆกันนะครับผมมองว่ามันน่าจะกว้างเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับผมถามว่ากว้างขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ผมจะลองเข้าไปอยู่นะครับ ผมสูง 185 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การเก็บวัสดุข้างในก็ยังไม่เท่าพวกรถพรีเมียมนะครับ ก็เป็นวัสดุบุผ้านะครับ ตามปกติ แล้วก็รุ่นนี้จะพับเบาะหลังไม่ได้นะครับ ที่พับเบาะหลังได้จะเป็น SV พัดนะครับผมประมาณนี้ครับ สำหรับการขับขี่นะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นที่ขับดีนะครับ เครื่อง 1,500 ให้พละกำลังเหลือเฟือครับในการใช้ชีวิตประจำวัน รวมทั้งให้ความประหยัดด้วยนะครับ อัตราเร่งแซงหรืออัตราเร่งขณะออกตัวนะครับ ไว้ใจได้ปรูดปราดนะครับ ถือว่าความเร็วอยู่ในระดับทั่วไป เรื่องสไตล์การขับขี่ของ Honda City นะครับ จะเน้นไปทางช่วงล่างที่นุ่มนวลนะครับ แล้วก็เกียร์ CVT ที่ปรับเปลี่ยนลื่นไหล เน้นแบบไปเรื่อยๆ ชิวๆนะครับ นุ่มๆ สบายๆ น่าจะถูกใจผู้หญิงนะครับ เป็นรถครอบครัวอย่างเงี้ยครับ ใช้ไปเที่ยวไปรับลูกไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือพาพ่อแม่ไปกินข้าวอย่างเงี้ยได้สบายครับ มีพละกำลังเหลือเฟือนะครับ จากเครื่อง 1,500 ซีซี ทำความเร็ว0ถึง100 กิโลเมตรนะครับ อยู่ที่ประมาณ 11 วินะครับ ซึ่งตัว 1,000 เทอร์โบเขาก็จะทำได้อยู่ที่ประมาณ 9 หรือประมาณ 10 ต่างกันประมาณวิกว่าๆนะครับผมก็ถือว่าไม่ได้แตกต่างกันขนาดที่แบบรถคนละ segment เลยอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งถึงแม้ว่าคันนี้จะเป็นรถมือสองนะครับผมแต่ว่าด้วยที่มันวิ่งน้อยมากครับมันวิ่งอยู่ที่ 17,000 กิโลเลย เพราะฉะนั้นพวกอัตราเร่งต่างๆนะครับ มันก็ยังถือว่าอยู่ในกลุ่มรถใหม่นะครับ เครื่องยังไม่ได้เก่านะครับผมคือเครื่องยังสดใหม่ฟิตเปรี๊ยะอยู่เลย เวลาเร่งแซงก็ไว้ใจได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Honda City 1.5 SV นะครับทวนราคากันอีกทีนะครับ รุ่นนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 736,000 นะครับแต่เราขายแค่ 498,000 บาทนะครับ ใครสนใจยังไงติดต่อมาได้นะครับ มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ รอเพื่อนๆอยู่ คันนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีเงินดาวน์ไม่เป็นไรนะครับ ติดต่อมาก่อน เซลล์จะพยายามหาวิธีการที่จะออกรถคันนี้นะครับผมให้เต็มที่ที่สุดนะครับ หรือใครที่อยากจะเอารถมาขายนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ ส่งรายละเอียดมาให้ดูก่อนนะครับ ที่ Facebook ก็ส่งมาได้เลยนะครับ เรามีเซลล์ที่น่ารักนะครับ พร้อมที่จะให้บริการทุกคนช่วงนี้เซลล์เหงามากนะครับ ฝากเพื่อนๆติดต่อเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายหรอกครับ เต็นท์เพ้ง101ก็มี 2 สาขาด้วยกันนะครับ ก็คือสาขามินบุรีนะครับ แล้วก็สาขาพื้นที่ 4 นะครับหนองจอกแถวกรมขนส่งนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว Honda City 1.5 SV ถ้าเพื่อนๆสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถโทรไปถามกับเซลล์ได้เลยนะครับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เพจเพ้ง101นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางติดต่อไว้ให้ที่ใต้คลิปเลย ฝากเพื่อนๆนะกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เราจะมีรถใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับ มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันประจำเลยนะครับ พบกันใหม่ในรีวิวคันต่อไป สวัสดีครับ